ແຕ່ເສືອກທ່ານໄປນຳສະເໜີເອົາຮູບພາບຂອງຂ້າພະເຈົ້າໄປລົງເອງ ກໍຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເຂົາເອີ້ນວ່າກະຕ່າຍຕື່ນຕູມ ເຂົາເອີ້ນ. ໃນເມື່ອເຈົ້າບໍ່ກ້າຮັບຄວາມເປັນຈິງ, ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າຂ້ອຍນີ້ຈະເລີນ, ຂ້ອຍນີ້ສົມບູນພູນສຸກທຸກຢ່າງ. ໂອ້ຍ ບ້ານພໍ່ບ້ານແມ່ມຶງຍັງບໍ່ມີຮອດລົດໄຟທາງດ່ວນຊ້ຳ ໂຄດແມ່ມຶງ, ກູມີໝົດແລ້ວ.
โอเคนะ ผมขอเอาย่านบางกะปิท้าชนน้าแล้วกันนะ อันนี้บอกน้ามีหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถามเลยว่า เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าผมมั่นใจว่าไอ้ที่ผมมีอะน้าไม่มี เอาแค่ย่านบางกะปิย่านเดียวแล้วกัน ว่าที่ลาวไม่มีแน่นอนนะ แต่อย่างแรกนี่ที่อยากจะนำเสนอมากนะ ที่คนลาวชอบอะ เซเว่นใช่ไหม ดูเซเว่นที่ไทยดิ ดู ดู โอ้โห ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ มันมีสองชั้นนั่นน่ะ ที่ลาวยังไม่มีแน่นอน ที่ลาวยังไม่มีแน่นอน เซเว่นใหญ่ขนาดนั้นนะ เห็นไหม เห็นไหม นั่นสกายวอล์ก สกายวอล์ก ที่ลาวก็ยังไม่มีนะ ที่ลาวยังไม่มี เห็นไหม สกายวอล์ก เนี่ย ผมตั้งใจถ่ายคลิปเนี้ยมาขิงน้าโดยเฉพาะเลยนะ เห็นว่าน้าบอกว่านะ เจริญมากอะนะ โอเค มา ผมตั้งใจถ่ายมาขิงเลย นี่ที่เห็นอยู่นี่สะพาน สะพานข้ามอันเนี้ย ไอ้ข้ามแยกนะ ให้รถ ไอ้เกาะกลางแถวตรงนี้ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ เขากำลังสร้างยังไม่เสร็จ กำลังอันนี้กำลังเก็บงานอยู่นะ แล้วผมก็มั่นใจได้ว่าถนนในกรุงเทพเนี่ย ก็ไม่เหมือนถนนในเวียงจันทน์แน่นอนครับผม นะ โอเค นะ สกายวอล์ก เห็นไหมนะ สกายวอล์ก โอ้โห ดู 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 นี่ย่านบางกะปินะ ขอย่านบางกะปิย่านเดียวก็พอ ท้าชนทั้งประเทศอ่ะ ดู ตรงนี้จะเดินทางยังไงดี รถไฟฟ้าด้านบนสุด ข้างล่างแท็กซี่จอด มองไปไกลๆ นู่นสองแถว นี่มีคิวรถตู้อีกนะ บนถนนนู่น รถเมล์เห็นไหม สีชมพู รถเมล์ นะ มานี่มอเตอร์ไซค์วิน เดี๋ยวจะเรียกผ่านแอปก็ได้ ตัวเลือกในการเดินทางอย่างเยอะ ผมว่ามีเยอะกว่าลาวนะ หรือว่าน้าจะเถียงผม ก็เอามานะ โอเคนะ ลองดู อันนี้ โอ้โห ทางน้ำ คลองแสนแสบนะ เรือนะ ผมนั่งจากท่าตรงเนี้ยไปเนี่ย ลงที่ท่าประตูน้ำอ่ะ ถ้าจะเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วไปสยามเนี่ย 22 บาทเอง นั่นแหละ โอ้โห นะ วิ่งเลย รามคำแหง คลองตันนะ คลองตันไปต่อรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ก็ได้ โอ้โห อะไรมันจะสะดวกสบายปานนั้น อันนี้สกายวอล์ก สกายวอล์ก เอามาให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะ เผื่อน้ายัง อันเนี้ย เพราะว่าที่ลาวไม่มี นี่สกายวอล์กยังไม่มี อันนี้บรรยากาศหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ โอ้โห ห้างนี้เปิดมา โอ้โห หลายสิบปีแล้วนะ ตอนนี้ทำใหม่ ทำใหม่ สวย สวยงาม งดงามจริงๆ เลย นะ อันนี้นะ ชั้นโรงหนัง ชั้นโรงหนังของเดอะมอลล์นะ ก็ดู โอ้โห แหม ทุกอย่างมันนะ ผมไม่รู้ว่าห้างที่ลาวนี่มีเป็นยังไงบ้าง มีอย่างนี้ไหม แล้วก็เห็นนะว่า ผมมั่นใจว่า IMAX เนี่ย ที่ลาวไม่มีแน่นอน นี่มีเจ็ดโรงในนี้ นั่นแหละ มีโรงหนังสำหรับเด็กด้วยเห็นไหม For Kids เนี่ย เออ นี่ IMAX IMAX นะ ผมว่าที่ลาวไม่มี น้าอยากคอมแพร์ใช่ไหม ผมจัดให้ เรื่องความเจริญอะ มาเลยนะ บอกมาเลย อยากให้เห็นคลิปนี้ด้วย กูท้าเลย เอาทั้งจังหวัดด้วยซ้ำ ทั้งประเทศเลย
ເງິນກີບຈັ່ງຊັ້ນ ເງິນກີບຈັ່ງຊີ້ ກີບພໍ່ກີບແມ່ມຶງບໍ? ເງິນກີບໄປຍ່ອງຫົວພໍ່ຫົວແມ່ມຶງບໍ?
ก็ไม่เคยนะครับ เงินกีบก็ไม่เคยไปย่องหัวพ่อแม่ของผมอะไรเงี้ย แต่เงินบาทก็เหมือนกันนะครับผม ก็เคยไปย่องหัวพ่อแม่ของพวกคุณหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูนะ พฤติกรรมที่คนลาวทำอะ ไม่ได้แค่พูดถึงเฉยๆ นะ แต่ทำออกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่ของคุณน้ามึงเนี่ย เคยเห็นบ้างแล้วหรือยังนะ มึงแหกตาดูอีกทีหนึ่ง
ຕາຍ ມີເງິນຢູ່ 6000 ໄປຊອກແລກຢູ່ຕະຫຼາດເຊົ້າ ບໍ່ມີໃຫ້ເອົາເລີຍ ບໍ່ມີເລດ ເຂົາວ່າຊີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລກເງິນບາດວ່າຊັ້ນ ບໍ່ມີເລດ ຕາຍແຫຼະ ເອົາໄປແລກຢູ່ໃສບາດນີ້ ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າທະນາຄານຢ່າງດຽວ.
อ้าว แล้วพฤติกรรมแบบเนี้ย ผมก็พูดได้เหมือนกันนะว่า เงินบาทเนี่ยไปย่องหัวพ่อหัวแม่มึงใช่ไหม เนี่ย มึงถึงได้ทำแบบเนี้ย พูดได้นะ เมื่อกี้นี่คนลาวนะ คนลาวอะทำนะ คนไทยพูด คือก็พูดอะ อย่างไหน ยังไง อะไร เหตุและผลอะไรยังไงเนี่ย นั่นแหละนะ มันก็มีอะในคอมเมนต์หรือว่าอะไร แต่ว่าเนี่ย คลิปวิดีโอเนี่ย เงินบาทเนี่ย ที่เขาทำแบบเนี้ย คือไปย่องหัวพ่อหัวแม่เขาใช่ไหม เขาถึงจะทำแบบเนี้ย ตามอย่างที่น้าบอกอะ นะ น้า มึงแหกตาดูซะ ไอ้เวร
ມຶງເອົາໂຕບ້ານມຶງໃຫ້ມັນລອດກ່ອນ ບັກຫຳ ບັກຫູຂີ້.
โอเค ใครกันแน่ว่ามันเอาตัวไม่รอด เอาเรื่องน้ำท่วมแล้วกัน คือดูนะ จากที่ดูก็คือก็เห็นใช่ไหมล่ะ วอนให้พี่น้องชาวไทย วอนกู้ภัยไทยอะไรประมาณเนี้ย ทั้งๆ ที่ว่าน้ำมันท่วมที่นู่นนะ แต่กูไม่เห็นว่าวอนรัฐบาลให้ช่วยลงพื้นที่ให้ดู <laughs> ไม่เคยเห็น ไม่มีสักทีนะ คือน้ำท่วมที่นู่น แต่ว่าวอนกู้ภัยไทยให้ไปช่วยหน่อย เออ มึงไม่งงบ้างเหรอ มึงเคยเห็นบ้างปะเนี่ย ฮะ บักหูขี้ <laughs> พูดถูกปะวะ <laughs> เออ แหม ใครกันแน่ว่ามันเอาตัวไม่รอด เออ มึงดูเนี่ย ช่วงน้ำท่วมเนี่ย เคยเห็นบ้างปะเนี่ย นะ ไปดูสิ นะ แต่ถ้าว่างมากนักอะ ก็ไปช่วยเขาหน่อย เออ ขับรถไปช่วยเขาหน่อย เอ้ย ไอ้เวรเอ้ย มึง ใครว่าแม่งเอาตัวไม่รอด แหม <laughs> มึง มึงไม่ต้องห่วงของประเทศไทยนะ ห่วงบ้านมึงเองอะ ประเทศมึงเองอะ
ກູກໍຄົນລາວຜູ້ໜຶ່ງ ບໍ່ຈ້າບໍ່ໂງ່ຄືມຶງຄິດດອກ. ເວົ້າໄປເລີຍ ຄົນລາວຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ໂຄດແມ່ມຶງ. ຄັນມຶງຢາກເບິ່ງ ມຶງກໍເບິ່ງໂຄງສ້າງພັດທະນາເຂົາຕິ.
ครับผม ครับ ครับน้า จัดไปครับน้า โอเคครับ นี่ผมอยู่ตรงห้างเดอะมอลล์บางกะปิอยู่เหมือนเดิมครับผม แหม เหมือนเดินออกจากป่าครับ สังเกตถนนแล้วกันครับ อ๋อ ก็เรียบนะ เรียบดี นั่นแหละ แล้วก็ถ้าดูสังเกตฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีทั้งสะพานลอย แล้วก็อะไร รางรถไฟฟ้านะ บนสุดนะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ โอเคนะ เดินตรงไป เดินตรงไป ถนนก็เรียบๆ นะ ฝนตกหนักแค่ไหนตรงนี้ก็รู้สึกจะไม่ท่วมเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็นะ ดูนั่นสกายวอล์ก สกายวอล์ก อันนี้เขาเรียกโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหม หรือเปล่า เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูของลาวกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง เห็นว่าตรงนี้นี่เป็นถนนที่เวียงจันทน์นี่หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าเห็นว่าเป็นที่เวียงจันทน์อะ เออ แล้วก็นั่น เห็นว่าเป็นอยู่อย่างเงี้ย เห็นว่ายังไงแล้ว เขาอนุรักษ์ไว้ คือหลายสิบปีเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดคนเคยมาสักเท่าไหร่ 10 ปีที่แล้วกลับมา ก็ยังจำได้อยู่ว่า เออ เว้ย ไม่หลงอะไรเงี้ย เพื่อให้คนแบบจากไปนานๆ แล้วกลับมาอีกทีนึงแบบ เออ จำได้อะไรเงี้ย ไม่หลง ไม่หลง เพราะว่า เออ สภาพยังเหมือนเดิมอยู่ เออ นะ ว่าอนุรักษ์ไว้ ถนนสีแบบชาไทย นั่นแหละ นะ เขาก็ขับตรงไม่ได้นี่หว่า ลักษณะการขับเหมือนจะเป็นขับแบบเป็นเกาะๆ เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแนวแอดเวนเจอร์ได้ เออ เหมือนเป็นการท่องเที่ยวอยู่ประมาณได้เนี่ยนะ โอเคนะ โอ้โห สีชาไทย นั่นแหละ เออ ถ้าผมว่าน้าคงดูออกอะนะ หรือถ้ามันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ก็น้าบอกมาได้ บอกผมมาได้นะ ถ้าไม่เห็นคลิปของผมนะ ผมเปรียบเทียบให้ดู <laughs> นะ อย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมากนะครับน้า
ເຂື່ອນໄຟຟ້າກູມັນຈັກ 100 ເຂື່ອນ ໂຄດແມ່ມຶງ.
โอเคครับ ผมอยากให้น้าเนี่ยได้ฟังข้อมูลอันนี้จังเลยนะ น้าบอกเมื่อกี้ว่าไอ้โรงอะไร เขื่อนที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีเป็นร้อยใช่ไหม อยากให้ได้ฟังจังเลยว่า ที่น้าคิดว่า ไอ้เขื่อนเนี่ยที่สร้างพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นของลาวอะนะ คิดว่าเป็นของลาว มันเป็นของลาวจริงๆ อยู่ไหม เป็นของลาวทั้งหมดแล้วหรือยัง หรือว่ายังไง อยากให้ฟังข้อมูลอันนี้จังเลยนะ น้าจะได้หูตาสว่างว่าเขื่อนบางเขื่อนเนี่ยเป็นของจีนไปเกือบหมดแล้วนะ เรามาฟังกัน
ข้อตกลงแปลงหนี้เป็นทุนหรือการยกหนี้บางส่วนโดยแลกกับการเพิ่มสัดส่วนการเป็นเจ้าของในกิจการของรัฐบาลลาว เช่น โรงไฟฟ้า อีกส่วนหนึ่งคือข้อตกลงสวอปค่าเงินกับแบงก์ชาติ เช่น ข้อตกลงสวอปเงินหยวนกับเงินกีบ เพื่อช่วยเหลือลาวในการระบาดของโควิดที่ผ่านมา หมายความว่าก่อนหน้านี้ลาวเคยมีการดำเนินนโยบายแปลงหนี้เป็นทุนหรือสวอปอะไรพวกนี้มาก่อนแล้ว คือในเมื่อเจ้าหนี้ติด เราติดหนี้เจ้าหนี้อยู่ เอาหุ้นโรงไฟฟ้าเราไปเลย เงินกีบอ่อนค่า ลองสวอปกับหยวนดูไหม ในจัง
เป็นไงบ้างครับน้า น้าพอจะเชื่อไหม แล้วก็ยังคิดอยู่อีกไหมว่าที่เห็นเขื่อนอยู่ในลาวอยู่น่ะ ที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าน่ะ ยังเป็นของลาวอยู่นะ เห็นไหม เพราะว่าบางเขื่อนน่ะเขาก็สวอปแล้ว แปลงหนี้ให้เป็นทุนนะ ยกหุ้นโรงไฟฟ้าให้เขานะ ก็เชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่ แล้วแต่นะ ตามนี้แหละครับ
ລາວຊິລົ້ມລະລາຍ ຊິຫຼຸບຊິຈົມ ປະຊາຊົນທຸກຍາກ ທຸກໂຄດແມ່ງບໍ່ ຈຸກູເມົາຄູ່ມື້ ເບຍກິນຈົນຮາກ ກິນຈົນຂີ້ອອກພຸ້ນ ບັກຄວາຍ. ມຶງມີປັນຍາເມົາຄືກູບໍ່? ມຶງມີເວລາແລ້ວມຶງມາເລາະເບິ່ງປະເທດລາວນະ ຫ້າງຮ້ານແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະບ່ອນນັ້ນ. ມຶງບໍ່ຕ້ອງເວົ້າແຕ່ປາກ ວິພາກວິຈານເງິນຈັ່ງຊັ້ນເງິນຈັ່ງຊີ້. ໂອ້ຍ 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 ຕາຍແລ້ວ ຕາຍແລ້ວ. ມຶງຂີ້ແລ້ວລ້າງກົ້ນມຶງໃຫ້ມັນຫຼອນກ່ອນຫັ້ນນະ. ຄັນບໍ່ຮູ້ຈັກຄວາມແລ້ວກໍຂີ້ແລ້ວກໍຈົບມາດົມເອງ ບັກຫ່າມຶງ ອີຫ່າມຶງ. ມຶງຢ່າສູ່ເສືອກກັບບ້ານກັບເມືອງກູຫາ ຢ່າເສືອກເວົ້າກັບຜູ້ນຳກູຫາ. ກູຟັງ ກູເມື່ອຍຟັງແລ້ວ. ເວົ້າທາງມັນສ້າງສັນຕິ ເກີດເປັນຄົນທັງທີຫາ. ມຶງຊິຢູ່ຮອດ 100 ປີບໍ່? ຈັ່ງນັ້ນມຶງກໍຕາຍແລ້ວ ໂຄດແມ່ມຶງ.
โอเคครับ ก็อยู่ถึง 100 ปีไหมไม่รู้ <laughs> คงอยู่ไม่ถึงหรอก แต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่น้อยกว่านั้นนะ เห็นว่ากินเหล้ากินเบียร์ทุกวัน <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ลดบ้างนะ ระวังเบาหวานตับแข็งหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วนที่บอกว่าให้ไปดู ให้มาที่บ้าน <laughs> ที่ลาว ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์คนลาวนะ พูดเลยนะ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่ลาว แล้วก็ยูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ที่ไทยเนี่ย เขาก็ถ่ายให้ดูกันทั้งนั้นแหละครับนะ ก็เห็นสภาพแล้วครับ ตามความเป็นจริงนั่นแหละนะ ที่ลาวก็ถนนสีชาไทย นั่นแหละ ช็อกโกแลตอะไรเนี่ย เราก็เห็นกันอยู่นะ เห็นกันอยู่ แล้วก็ยูทูบเบอร์ลาวเองนะ ก็เข้ามาถ่ายที่ในไทย เอาแบบถนนตั้งแต่ <laughs> ผ่านช่องเม็กมา เขาก็บอกว่าเห็นถึงความแตกต่าง นั่นคือต่างจังหวัดของไทยนะ ยังไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพ <laughs> ยังไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพ ถนน 10 กว่าเลน อันนั้นมันก็ถ่ายมาให้ดู แล้วก็ โอ้โห เฮ้ย จริงๆ ผมเองคนกรุงเทพ ผมยังไม่เคยไปนับเลย อ้าว แล้วก็เพิ่งรู้ โอ้ มันมีตั้งเท่านั้นเลยเหรอวะ นะ ก็อะไรต่างๆ นะ ว่างๆ นะก็ไปดูบ้าง เป็นยูทูบเบอร์ของคนลาวเองนั่นแหละ นั่นแหละ ถ่ายเปรียบเทียบจนรัฐบาลลาวเนี่ยออกมาบอกห้ามแล้ว พวกนั้นก็เลยหยุดเลย หยุดเปรียบเทียบกับไทยเลย คราวนี้มาพูดแบบของไทยอย่างเดียว <laughs> ไม่พูดเปรียบเทียบกับลาว <laughs> นะ แค่นี้แล้วกัน